นี้ตลาดหุ้นในฮ่องกง นะครับในฮ่องกงลงไปหนึ่งร้อยหกสิบสามจุด นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นใน Straits Times สิงคโปร์ลงไปสิบสามจุดนะครับตลาดหุ้นในญี่ปุ่นเองเนี่ยลงไปถึงห้าร้อยแปดสิบสองนะครับในออสเตรเลียลงไปสี่สิบสาม ขณะนี้ผมดูดาวโจนส์ล่วงหน้าเนี่ยนะครับดาวโจนส์เมื่อคืนปิดไปอยู่ที่ลบไปสี่ร้อยสิบเอ็ดดาวโจนส์ล่วงหน้าขณะนี้ลบไปสามร้อยสาม NASDAQ ล่วงหน้าลบไปแปดสิบหกในตัว แดก เยอรมันล่วงหน้าลงไปสองร้อยสิบสามแล้วก็ในฝรั่งเศสล่วงหน้าลงไปหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับในยูโรโซน ล่วงหน้าลงไปหกสิบห้าจุดครับ งาน research ออกงานเซ็ตนั้น มีจุดรับที่ระดับหนึ่งสามสี่ศูนย์นะครับตัวหุ้นครับวันนี้เอาตัวแนม นำ เอ็น เอ เอ็ม นำ นะครับราคาหุ้นปิดไปอยู่ที่ สี่บาทแปดสิบ หาจุดรับที่ระดับ สี่บาทเจ็ดสิบหก นะครับ สี่บาทเจ็ดสิบหก ตัวที่สองนั้นเป็นหุ้น ซี อาร์ ซี ครับหาจุดรับที่ระดับสามสิบเอ็ดบาท นะครับสามสิบเอ็ดบาทนะครับว่าจะยืนอยู่ไหมจุดต้านนั้นอยู่ที่ระดับสามสิบสี่บาท สามสิบสามบาทห้าสิบกับสามสิบสี่บาทครับเบอร์รี่ยูเกอร์ครับจุดรับอยู่ที่ยี่สิบสองบาท นะครับจุดต้านนั้นอยู่ที่ยี่สิบสองบาทหกสิบครับ เอ โอ ที ครับจุดรับอยู่ที่หกสิบสามบาทห้าสิบนะฮะหกสิบสามบาทห้าสิบ จุดต้านนั้นอยู่ที่หกสิบห้าบาทครับเนอร์ครับ จุดรับอยู่ที่ประมาณห้าบาทเก้าสิบนะครับจุดต้านนั้นอยู่ที่หกบาท สี่สิบครับอ่าฮะนั่นคือหุ้นทั้งหมดนะครับที่มีลักษณะวันนี้ตลาดอ่อนตัวนะครับระมัดระวังหน่อยเพราะว่าดูจากตลาดในต่างประเทศแล้ว ยังเป็นลักษณะอ่อนตัววันนี้ทองลงน้ำมันลงนะบิตคอยปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น ราคายางโลกยังเป็นการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่การปรับขึ้นลดน้อยถอยลงเพราะนั้นหุ้นวันนี้ที่ขายทำกำไรระหว่างสีตังระหว่างเนอระหว่างตัวทีรับอาจจะเป็นขายทำกำไรระยะสั้นก็ได้นะฮะระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับโอเคครับเชิญครับคุณจอเชิญลุย อืม อืม ใช่ใช่ จะยืนอยู่ได้หรือเปล่า อืม อืม อ๋อ อ๋อ อืม เอ้ยเดี๋ยววันวันจันทร์หยุดนะคุณชอ อืม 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 อืมอืม อืมอืม มันแรงอ่ะ อ่าอ่าอ่า อืม ชิ้นส่วนคุณจอ ชิ้นส่วนชิ้นส่วน เออ วันนี้มันโดนแรงขายเยอะนะ เดลต้าลงซะหนักเลยอ่ะ อืมอืม อืม มันมาด้วยหุ้น ซี พี เอฟ ไอ ซี ที โอ เอส พี อ่า มาได้หุ้นตัวพวกเนี้ย โอ เอส พี อะไรนะไอ โอสถสภาโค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  ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ หายเหนื่อย ไหลแรงด้วยดิ อืม โอ้ อ่าดูหน่อยดูหน่อย ต่อเนื่องไงดิ อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ โอ ที เนี่ยโอเคเล่นรอบได้แต่ควรจะขายก่อนนะแล้วไปซื้อล่าง ส่วนตัวปอทเนี่ยไม่ต้องเล่นนะเพราะตัวใหญ่ทำราคาเฉยเพราะว่าซื้อไปยังไงไงก็อยู่ตรงเนี้ย มันไม่ผ่านระดับที่เกินกว่า สามสี่ บาทขึ้นไปได้เพราะนั้นซื้อไปก็ไร้ความหมาย จะเอา dividend ก็ไปหาหุ้นตัวอื่นเอา dividend แทนได้ capital gain ได้ dividend ด้วย นะถ้าจะ ใช้ตัวปอทใช้ ความหมาย dividend ก็จะเหนื่อยหน่อย นะจะลำบากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวปอทก็เอาให้ชัดเจนว่า คือคือได้เพียงแต่ว่าอะไรนะได้เพียงแต่ว่าเราซื้อหุ้นใหญ่แต่ไม่มีประโยชน์อะไรนะ dividend ก็ไม่ได้นะ capital gain ก็ยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปอทถ้าจะไปเอาไปซื้อ ไทยออยล์บางจาก เอส พี อาร์ ซี อะไรนะพี่เทพซะดีกว่า นะเพราะปอทไม่ไปไหนฮะยืนอยู่แค่เนี้ยนะอีกตัวนึงคือ โอ อาร์ ที่ยังไม่ไปไหนนะครับยังเป็นลักษณะนี้อยู่โอเคเชิญต่อคุณจอ อ่ะ ไม่ผลการงานในตัวนี้เนี่ยยังไม่เด่นพอนะอ่าตัว ในกลุ่มนี้เนี่ยผลการงานที่เด่นเนี่ยนะเพื่อนนักทุนที่ได้ข้อมูลไปเปิดได้เลยฮะมี ซี พี โอ ครับมีคาบาท นะที่เด่นมากๆนะครับแล้วก็มีไอ้เนี่ยอะไรได้ไอ้ไอ้ ไอ้คู่แข่งกับโกโบอ่ะไอ้มีตัวหนึ่งไอ้อะไรสักตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้ว นะอ่าไม่ใช่ดีโอโฮมนะ อ่าอะไรโฮมโปรอ่าอ่าอันเนี้ยเนี่ยผลการงานพอใช้ได้หน่อยนะแล้วก็อ่าไม่มีละ ไปอยู่ตัว แค่นั้นหมดตัว R ทั้งหมดในตัวเนี้ยไม่ว่า อาร์ เอส พี อาร์ เอส อะไรพวกเนี้ยแย่หมดนะฮะแย่หมดรวมถึงซิงเกอร์ด้วยนะครับก็หุ้นตัวข้างล่างข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยดีมีโมชิ โมชิที่ผลการงานมียอดขายเติบโตหน่อยแต่ก็ยังไม่สภาพคล่องมันน้อยนะเล่นยากนะเพราะฉะนั้นหุ้นที่เด่นมากๆในการเล่นในชุดนี้เนี่ยผมว่าคามาดแอบขึ้น ซี พี โอ ก็ที่ระดับราคาหกสิบขึ้นไปหกสิบห้าบาท ซี อาร์ ซี ซี อาร์ ซี เนี่ยจมอยู่สามสิบสองบาทละนะยังไปไหนไม่ได้นะยังจมอยู่ตรงนี้อยู่นะครับโอเคอันนี้คือคู่กลุ่มพาณิชย์ อ่ะหมดเวลาเออโอเคไปละ ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ อ่าโอเคครับสวัสดีครับ